สวัสดีครับผมพบวันนี้ก็พบกับช่องปั๋งคุง Channel ครับผมเช่นเคยเลยเคยเช่นวันนี้จะมารีวิว อ่าวัสดุ จากท่ออินเตอร์ที่ว่าสั่งไว้ครับ
เยอะนะครับ
ที่ไหนมา
นี่ครับผม
ไปข้างนอกเลย
อันนี้ยังไม่ได้แกะนะครับ วัสดุวัสดุ ส่งโอเคครับผม
เป็นกัด เป็นเห่าไม่หาย
นี้เขาก็บอกว่ากรุณาถ่ายวิดีโอ ด้วยครับผมขณะ เปิดกล่องวัสดุครับ แบบต่อเนื่อง เพื่อเป็นหลักฐาน ในการเคลมสินค้าครับผม อันนี้ท่อข้ามอะไรเขาเรียกท่ออินเตอร์ข้าม
ทำโลก
ดูนะ ด่าหัว
ท่อข้ามอะไรวะ
อู้ยเยอะชิบหาย
ท่อ ข้ามอินเตอร์อะไรประมาณเนี้ย
อะไร
โทรศัพท์หล่นหาย
นั่น
เรียบร้อย
ตายแล้ว
อ่ะจัด
ไปไหนอีก
ทำการแกะกล่องแล้วครับผม
อืม
มารับชมเป็นเพื่อนหน่อยครับ
ตั้งใจ ผมไปหาสาวมา โอ้ยไปกินไปตาย
เราเก่งจังไรมึงอ่ะมึงเต๊ะอยู่จ้ะ
แมะแมะแมะเงียบ พูดจ๋าไม่พอ
เชื่อสาวก็ถึงเยอะเลย ไม่มีคนเก่ง
นี่ครับผม ชื่อที่อยู่
ไม่ก็ได้
อันนี้ส่งมาจากแฟลตนะครับผม
อะไรมีดีนี่
กล้องไม่เห็นหรือวะแต่แล้วครับ
เก่ง
ไม่มีใครจับให้เนาะโอ้ย ลำบากลำบนจริง
พอจะกลับบ้านก็ลองหายใหญ่เลย ไม่อยากให้กลับหรอก
ปรับตามนี้เลยครับ
อืมหนาม
คนที่อยาก
เออ
คุณไหน
ท่ออินเตอร์แล้วก็โบครับผมโบ
โทรศัพท์
ไม่แน่อยู่ใต้เดี๋ยวกูรู้
เดิม ปีกมาแล้วพร้อมลูกยาง ครับ โอเคครับผมโอ้ยทำไมสั้นจังวะ
หลังพวกหมอก
นี่ครับ
เอ้ย เขียดอีโม่
เก๋
ฝนตกครับวันนี้
ไปขายหรอ
สองรูอะไรเห็น
นี่ครับ ได้สองอย่างเลยครับผม
มันเด็กที่มันพักไว้แบบมันติด
ครับผมเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ข้ามมาตรงนี้ก็เป็นอ่าต่อจาก โบเดิม ที่ท่ออินเตอร์ แล้วก็จะมีลูกยางครับผม <coughs>
อ๋อพอกูมองพอกูมองปุ๊บแม่งไม่ลองอีกสัตว์เห็นแล้ว
วางก่อน
หลอกงานเลย
แม่ผมเห็นตัวละ
มันทำมาเยอะ
นี่ครับ ลูกยางพร้อมน็อตครับผม
แรกมันลองอยู่อ่าง อะไรบนก็ลอง
เห็นตัวละเห็นตัวละ
บอกให้เงียบๆโอ้ยนี่เฮ้ย พูดเพื่ออะไรวะ
อืม
นี่ครับผม ทุกอย่างจะเป็นแบบนี้ครับ อ่า พร้อมน็อตครับผม ทุกอย่างพร้อมน็อต ครบนะครับผม ของก็ ส่งตาม ส่งตามนี้เลยครับ โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามด้วยครับ อ่า อันนี้ขอตัว กินข้าวก่อนครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ